ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ปรับสามตำแหน่งคาดไลน์อัพลิเวอร์พูลเยือนเวสต์แฮมเกมพรีเมียร์ลีกหลังจากผลงานสุดอนาถแพ้สามเกมติดต่อกันและเสียไปถึงสิบประตูตอนนี้อาร์เนอร์ สล็อตจำเป็นนำทีมกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องให้ได้ในแมตช์เยือนขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่สามสิบพฤศจิกายนนี้ทัพหงแดงกลายเป็นทีมอ่อนยวบอย่างน่าใจหายโดยพวกเขาแพ้ไปแล้วเก้าเกมจากสิบสองแมตช์หลังสุดโดยล่าสุดโดน พี เอส วี ไฮโอเฟนบุกถล่มเละหนึ่งต่อสี่คาถิ่นแอนฟิลด์เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสช่วงกลางสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตามภายใต้การคุมทีมของโค้ชอาร์เนอร์สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดยเฉพาะขุมกำลังที่มีขนาดเล็กและบรรดาผู้เล่นตัวสำรองก็ดูเหมือนจะไม่อยู่ในสภาพความฟิตที่พร้อมลงสนามเลย แน่นอนว่าหนึ่งในแนวทางแก้ไขคือการให้ผู้เล่นเหล่านั้นลงสนามบ่อยขึ้นแต่เมื่อพิจารณาว่ากุนซือชาวดัตช์ไม่ได้ตัดสินใจทำเช่นนั้นตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลจึงคาดว่าเขาน่าจะยังคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมที่ทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐานต่อไป เรื่องที่โค้ชอาร์เนอร์โดนวิจารณ์ก็คือการไม่ยอมลดบทบาทหรือ drop อิบราฮิมาโกนาเต้ทั้งที่กองหลังชาวฝรั่งเศสมักก่อความผิดพลาดส่วนบุคคลอยู่บ่อยครั้งและเพื่อความเป็นธรรมกับกุนซือเขาเองก็แทบไม่มีตัวเลือกมากนักโจโกเมสต้องเข้าออกการซ้อมอยู่ตลอดส่วนในอะคาเดมี่เองก็ไม่มีผู้เล่นที่เหมาะสมจะขึ้นมารับบทบาทสำรองแทนโจวานนี่เลโอนี่ในทีมชุดใหญ่ ผู้รักษาประตูอลิสซอน เบเกอร์ อลิซอนจะได้กลับมาประจำตำแหน่งมือหนึ่งอีกครั้งหลังโดนจับพักเนื่องจากป่วยในเกมกลางสัปดาห์แน่นอนว่าการได้พ่อหมีกลับมายืนเฝ้าเสาคงทำให้แฟนบอลหงแดงรู้สึกอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งแม้ช่วงที่ผ่านมาเกมรับของหงแดงจะอ่อนยวบแต่การได้นายทวารชาวบราซิเลียนอยู่ตารางงานที่หน้าประตูคงทำให้แนวรุกคู่แข่งต้องพบกับงานยากลำบากในการที่จะส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่าย แบ็กโฟร์ เคอร์ติสโจน อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟันได แอนดูโรเบอร์สัน สำหรับแผงหลังสี่ตัวของเดอะเรดคงมีการปรับแค่หนึ่งตำแหน่งจากเกมแพ้ พี เอส วี ไฮโอเฟน นั่นก็คือแบ็กซ้าย โดยโรเบอร์สันจะได้กลับมายืนประจำการอีกครั้ง ขณะเดียวกับโกนาเต้ยังคงได้รับโอกาสลงตัวจริงต่อไป แม้จะทำผิดพลาดในเกมล่าสุดเนื่องจากโค้ชอาร์เนอร์ไม่ค่อยไว้ใจโจโกเมสให้ยืนคู่กับฟานไดส่วนแบ็คขวาซึ่งยังไม่มีเจเรมี่ฟริมปงและคอนเนอร์แบรดลีย์นั่นทำให้โจนต้องลงไปเล่นขัดตาทัพต่อไป กองกลางไรอันกราเฟนแบก อเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์ โดมินิก โซโบสไลณตอนนี้ลิเวอร์พูลมีตัวเลือกในแดนกลางไม่ค่อยมากดังนั้นกุนซือหัวใสชาวดัตช์จึงต้องใช้งานกราเฟนแบก แม็คอลิสเตอร์ และโซโบสไลต่อไปโดยทั้งสามคนยังคงประสานงานกันได้ดีเพียงแต่ไม่ลงตัวเหมือนกับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาดังนั้นการที่ทั้งสามคนลงเล่นร่วมกันอย่างต่อเนื่องยิ่งจะทำให้พวกเขากลับมาประสานงานกันได้อย่างลงตัว กองหน้าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โกดี้กักโป อเล็กซานเดอร์ อิซัค จากกรณีที่อูโก เอกิติเก้ได้รับบาดเจ็บในแมตช์แพ้ทีมดังจากเนเธอร์แลนด์ทำให้โค้ชอาร์เนอร์ไม่มีทางเลือกต้องส่งอีซักลุยตัวจริง ซึ่งนี่จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์สำหรับดาวเตะชาวสวีดิชว่าจะสามารถงัดฟอร์มเก่งกลับมาได้หรือไม่ ขณะที่กำลังสนับสนุนจากทางริมเส้นยังคงเป็นกักโปและโมซาลาห์ส่วนเฟเดริโกเคียซ่ายังต้องสวมบทตัวสำรองอดทนต่อไป เอียนดอยจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลเองก็ยังไม่แน่ใจว่าอูโกเอกิติเก้นั้นจะพร้อมอยู่ในทีมของพวกเขาที่จะเดินทางไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ด้วยหรือไม่ หลังจากที่อาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมออกมาเปิดเผยว่าเอกิติเก้นั้นมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหลังในเกมที่แพ้ พี เอส วี ไฮโอเฟนคาบ้าน สี่ต่อหนึ่ง เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาหงแดงจะต้องรอเช็คความฟิตของเอกิติเก้จนถึงนาทีสุดท้ายในวันพรุ่งนี้ว่าเขาจะพร้อมเดินทางไปกับทีมได้หรือไม่ โจนาธาน นอตครอปจากซันเดย์ไทม์รายงานว่าฟลอเรียน เวียร์ตซ์นั้นรู้ดีว่าการย้ายมายังสโมสรลิเวอร์พูลและเล่นในพรีเมียร์ลีกนั้นจะเป็นสิ่งที่ท้าทายตัวของเขาอย่างมาก แม้รู้แบบนั้นเขาก็ตัดสินใจย้ายออกจากประเทศของเขาเพื่อมาที่อังกฤษในที่สุด เวียร์ตซ์รู้ดีว่าความเข้มข้นของฟุตบอลในลีกนี้นั้นมีคุณภาพที่สูงและแข็งแกร่งมากๆ และมันจะเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่สำหรับเขาแต่ด้วยความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมและเข้ายิมของเขานั้นสูงมาก และตอนนี้ทำให้เวียสมีร่างกายที่แข็งแกร่งมากยิ่งทางกายภาพ โดยเจ้าตัวก็มีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมาอีก สองจุดห้า กิโลกรัมแล้วเลยทีเดียว เอียนดอยจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าอาร์เนอร์อธิบายถึงการตัดสินใจของเขาที่ยังคงมองข้ามวาตารุเอนโดจากการลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลแม้ว่านักเตะทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้จะเป็นกองกลางตัวรับคนเดียวในทีมก็ตามในเวลานี้เอนโดได้ลงเล่นเพียง สามสิบเก้า นาทีจากการลงเล่นเป็นตัวสำรอง สี่ นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแค่ในลีกคัพเท่านั้น และเมื่อถูกถามถึงโอกาสที่เอนโดได้รับน้อยไปอาร์เนอร์ก็กล่าวว่าผมไม่อยากพูดถึงเรื่องส่วนตัวแต่เมื่อคุณถาม เพราะเขาเล่นอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับไรอันกราเฟนแบร์กและเท่าที่เราเห็นไรอันไม่ได้เล่นได้แย่ที่สุดในบรรดานักเตะของเราทุกคน และตอนนี้นั่นคือตำแหน่งที่ดีที่สุดของไรอันและเหมือนกันกับวาตะ ตอนที่ผมให้เขาเล่นแบ็คขวาในเกมกับบอร์นมัธผมโดนวิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียว สำหรับตำแหน่งนี้นั้นไรอันเป็นหนึ่งในผู้เล่นไม่กี่คนที่ฟิตตลอดทั้งฤดูกาล นั่นคือคำตอบที่ผมจะบอกกับคำถามที่คุณถามมา มาร์ค ดักลาสรายงานล่าสุดว่าในเวลานี้ลิเวอร์พูลถือเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวอองตวนเซเมนโยปีกของบอร์นมัธไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้ และทำไมต้องเป็นเซเมนโยล่ะณตอนนี้เขายิงไปแล้ว สิบเจ็ด ประตูในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลที่แล้วโดยใช้เท้าซ้ายยิงประตูไป แปด ประตู และใช้เท้าขวายิงไป เก้า ประตู เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประตูที่เขายิงด้วยเท้าขวาเกิดขึ้นในการเล่นเกมเหย้า ส่วน หกสิบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประตูที่เซเมนโยยิงด้วยเท้าซ้ายเกิดขึ้นในเกมเยือนทั้งหมดที่หยิบยกมาก็คือนี่เป็นปีกที่เล่นได้สองเท้าและเล่นเป็นทีมก็ได้เล่นฉายเดี่ยวกินคนเดียวก็ได้ซึ่งตอนนี้นี่คือตำแหน่งแนวรุกที่ลิเวอร์พูลขาดหายไปโดยเฉพาะกับระบบการเล่นของอาร์เนอร์ในเวลานี้ที่ใช้ปีกเป็นแกนนำในเกมบุกเป็นส่วนใหญ่แต่ด้วยคุณภาพที่ลดลงไปของโมฮาเหม็ด ซาลาห์และศักยภาพที่พึ่งพาไม่ได้ของโคดี้กัคโปทำให้เซเมนโยเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจสำหรับพวกเขา เอซิมรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาในการปรับเปลี่ยนแผนในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยเป้าหมายในช่วงนั้นอาจจะถูกพิจารณาเพื่อคว้าตัวมาร่วมทีมให้เร็วยิ่งขึ้นในเดือนมกราคมนี้หากว่าหงแดงยังคงมีความเชื่อมั่นในตัวของอาร์เนอร์และทำให้เขาทำงานต่อไปพวกเขาจะวางแผนที่จะทำการเสริมทัพให้แก่เขาเพื่อทำให้ทีมนั้นแข็งแกร่งและหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่ย่ำแย่ในเวลานี้และแน่นอนว่าตำแหน่งที่ควรต้องเร่งปรับปรุงมากที่สุดก็คือกองหลังมิดฟิลด์ตัวรับและรวมไปถึงในตำแหน่งแนวรุกปีกซ้ายอีกด้วย พีเตอร์โฮโมซี่นักวิเคราะห์แห่งบริกฮังการีแนะนำโดมินิกโซโบสไลกองกลางลิเวอร์พูลแน่วแน่พิสูจน์คุณค่าของตัวเองเสียก่อนว่าสามารถแบกทีมได้ดีกว่าใจลอยสนกระแสเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดอิทธิพลของโซโบสไลเพิ่มขึ้นทุกปีตั้งแต่ประเดิมซีซั่นแรกกับอดีตผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปร่วมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบห้า กับอาร์เนอร์ สล็อตและเวลานี้คือฟันเฟืองสำคัญแดนกลางนอกจากผลงานบนสนามโดดเด่นทัศนคติเล่นเพื่อทีมแบบไม่เกี่ยงงอน ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับเพราะเคยลงไปแก้ขัดแบ็คขวามาแล้วยิ่งซีซั่น สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ที่ทีมกำลังฟอร์มแย่แพ้ เก้า จาก สิบสอง นัดหลังสุดทุกรายการแต่แข้งวัย ยี่สิบห้า ปีก็ยังเปล่งประกายความโดดเด่นจนเตะตาราชันชุดขาวพร้อมเรียบๆเคียงๆถามถึงความเป็นไปได้ อย่างไรก็ตามฐานะคนอาบน้ำร้อนมาก่อนอยากเห็นโซโบสไลสง่างามทั้งฝีเท้าและพฤติกรรมไว้เมื่อไรแบกหงแดงกลับมาเข้าร่องเข้ารอยพร้อมตำแหน่งแชมป์รายการเมเจอร์ค่อยย้ายสู่ซานเตียโกเบอร์นาเบล ส่วนการทิ้งทีมตอนลำบากไม่ใช่วิถีของยอดคนผมไม่คิดว่าเขาควรย้ายออกไปทันทีในตลาดมกราคมอดีตกองกลางเฮาซิตี้เปิดปากแน่นอนใครบ้างจะไม่อยากเล่นให้เรอัลมาดริดมันคงเป็นการก้าวไปอีกขั้นแต่ถ้าไม่มีข้อเสนอระดับนี้ผมก็ไม่คิดว่าควรพิจารณาออกจากลิเวอร์พูล ถ้ามาดริดต้องการเขาข้อเสนอนั้นก็ควรได้รับการยอมรับจากต้นสังกัดแบบเปิดเผยหากมีการแจ้งความประสงค์อย่างถูกต้องยังไงก็ต้องลองพิจารณาก่อนไม่ใช่เพราะหงแดงทำผลงานได้ไม่ดีแต่เพราะมาดริดอยู่ในระดับเหนือกว่านั่นแหละคือระดับสูงสุดส่วนความปวกเปียกของลิเวอร์พูลเวลานี้ผมไม่คิดว่าจะมีดราม่าอะไรทีมใหญ่ทุกทีมย่อมมีขึ้นมีลงพวกเขายังสามารถปีนขึ้นไปอยู่ในอันดับเอาโควต้าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า อันหนึ่งทางลิเวอร์พูลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องสัญญาของโซโบสไลที่เหลือถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบแปด ช่วงที่ผลงานทีมยังดีมีความคิดขยายเพิ่มถึงมิถุนายน สองพันสามสิบเอ็ด พร้อมเสนอตำแหน่งกัปตันเมื่อพ้นยุคเฟอร์กิลฟานไดแต่เวลานี้ยังไม่มีความคืบหน้า ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษและลิเวอร์พูลเชื่อว่าหงส์แดงยังมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก แม้หลายฝ่ายกาชื่อทิ้งไปแล้วหลังทำผลงานย่ำแย่ในซีซั่นนี้ก็ตาม อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือชาวดัตช์นำลิเวอร์พูลแพ้ไปถึง หก เกมจาก สิบสอง นัด และโดนยิงไปถึง ยี่สิบ ประตู มีแค่ สิบแปด คะแนนรั้งอันดับ สิบสอง ของตาราง ทำให้โอกาสที่จะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกเอาไว้ริบหรี่เต็มทนอย่างไรก็ตามโอเว่นวัย สี่สิบห้า ปีแสดงความเห็นผ่านรายการพอดแคสต์ Mini Talk Podcast ว่ามันอาจดูเหมือนกับลิเวอร์พูลหมดลุ้นไปแล้ว แต่ผมยังคิดว่ามันยังมีโอกาสเอื้อมถึงอยู่ พวกเขาดูเล่นแย่มากๆในเกมพบแมนซิตี้ แต่พวกเขาก็ยังมีฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้ที่พอมีดีอยู่บ้าง ผมหมายถึงอย่างเกมพบเรอัลมาดริด ผมรู้ชนะแค่หนึ่งต่อศูนย์ แต่ก็น่าจะชนะ สี่ต่อศูนย์ ได้เลย พวกเขายังมีฟอร์มที่ดีอย่างครึ่งหนึ่งในเกมพบแอสตันวิลล่า พวกเขาเอาชนะอาร์เซนอลที่แอนฟิลด์ พวกเขาไม่ได้เล่นแย่อย่างสม่ำเสมอ ผมมองดูทีมที่เอาชนะพวกเขาอย่างในเกมพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น ลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่ดีกว่า พวกเขาแพ้เชลซีแต่มันก็เป็นการเตะเข้าท้ายๆของเกม มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม พวกเขาเล่นได้ดีมาก พวกเขาแพ้แมนซิตี้ก็ที่เอติฮัด มันไม่ใช่ว่าพวกเขาจะแพ้ให้กับทีมที่ห่วยตลอดเวลาพวกเขายังไม่หลุดจากเส้นทางลุ้นแชมป์ พวกเขาเล่นได้ดีพอในบางช่วงบางเกม จนอาจบ่งบอกว่าพวกเขาสามารถทำผลงานได้ดี พวกเขาแค่ต้องการความสม่ำเสมอ พวกเขาต้องสู้กันต่อไป โอเว่นทิ้งท้าย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ